ก็เดี๋ยววันนี้ก็
ไปโคตรนานเลย
มาเตรียมความพร้อมนะครับก่อนเข้าไป
เพราะว่าสวัสดิการก็มี
ยิงปืน
ผ่อนเดือนละน้อยๆ
ครูโกะก็บรรยายอยู่
เราก็ไม่สนใจ มัวแต่ไปทางอื่นอยู่ครับดื่มกินเที่ยวเตะเฮฮา ก็ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ป่านนี้ผมจะเป็นคู่แข่งกับสารวัตรลือแล้วนะครับเต็มบ้านไปหมด ช่วงหนึ่งก็หายไปหมดเหมือนกัน แล้วก็เอามาหมด
ตอนนี้ทางครูก็ให้ถอด
ไกหลอดโค้งเนาะ
ปืนออกมานะครับ
แท่งไกหลอดลำกล้อง
ก็ ของหัวหน้าภูเขียวใช
ตารางเอาแค่นี้พอ
้ รุ่นไหนครับอ๋อใช้ก๊อก19 นะครับ
เอาแค่นี้พอ ยังไม่ต้องไปถอดกำถอดไกไม่ถอด
ก๊อก 19 Gen 4 ปืนดีครับปืนดีจริง การันตีครับการันตีหัวหน้าการันตี ก็มาตรฐานครับก๊อกมาตรฐานส่วนของเราก็เหมือนเดิมครับ 6P 229นะครับ ก็เดี๋ยวค่อย ของผมไม่ใช่โจรนะ ปืนเจ้าหน้าที่หลายคนใช้นะครับ P229 นะครับโอเคครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดู การ
สำหรับปืนยี่ห้อยืมนะครับรักษาให้เขาให้ดี
เยอะครับเยอะ
ยืมเข้ามา
ครูแต่ละคนก็มาเป็นเกือบ30กระบอกนะครับแต่ละคนก็จะเอาปืนมาด้วย โอเค นี่ก็เป็นการ เตรียมความพร้อมนะครับของอาวุธปืนนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะเอา อุปกรณ์ชิ้นส่วนของเรามาสโลม น้ำมันซะหน่อยนะครับเพื่อที่จะเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการยิงจริงๆนะให้มีความพร้อมในการยิงนะครับ โอเคครับผม ไม่ถอดครับพี่จะถอดแค่ถอดประกอบง่ายๆ นะ หัวหน้าผู้สาดอกบัวครับลองถอดประกอบ P229 ดู ลองใส่ดู
อันนี้ไม่ต้องถอดเลย
ครับ ค้างสไลด์ครับค้างสไลด์ ค้างสไลด์แล้วค่อย
เมื่อกี้นี้กำลังพูดถึงเรื่องการประคองปืน
อึ๊บโอเคแล้วก็เอาเดือย
เจ้าของปืนนะประกอบ
จับเดินเหมือนกันโอเคแล้วก็คืน
ว่าใกล้หลอดมันโผล่ออกมา
อึ๊บโอเคแล้วก็ทดสอบการลั่นไก
แล้วก็
โอเคแล้วก็
อีกอย่างหนึ่งก็
ถ้าจะส่งปืนคืนก็ค้างสไลด์ก่อนค่อยส่งปืนคืน
เพราะว่าไกหลอดของที่แกนมันจะมีเหลี่ยมสองเหลี่ยมแล้วก็โค้ง
อึ๊บ
นะครับ มันจะเป็นโค้งบนล่าง
ได้ไหม
ถ้าเราเอาโค้งลงแล้วก็เหลี่ยมซ้ายขวา
มันจะแข็งหน่อยแรกๆจับ
เราจะไม่เอาเหลี่ยม ลงไปที่
โอเค
แกนของ
เอาละโอเค เวลาจะส่งปืนครับ
ลำกล้อง
เวลาส่งปืนควรที่จะ
เราจะเอาโค้ง ยุบเข้าไปแล้วก็วางลง
ห้อยไว้ อย่าเอานิ้วเข้าไปแล้วกัน
นะครับถ้าสมมติเกิดปัญหา
ถือในลักษณะอย่างเงี้ย ก็คือ
บางทีเราลืม
ส่งปืนเงี้ยให้เขาเช็คก่อนว่านี่ครับปลอดภัยนะครับ
พอดีคุณลูกก็ให้ความรู้ผม
ปลายปากกระบอกปืนสำคัญสุดให้ชี้ลงพื้นไปเลย
นิดนึงไว ให้เมื่อกี้นี้ครับแล้วเราก็เข้าสู่
โอเคนะครับโอเค แล้วก็จับแค่นี้
การประคอง
แต่นิ้วจะไม่เข้าไปยุ่งกับไกเลยห้ามเอานิ้วส่งปืนนี้อันตราย นะหรือถ้าไปก็ยังอันตรายให้จับอย่างนี้ส่งไปเลยที่เอารับปืน
การประคองปืน
แต่ว่าก็จับไว้ให้แน่นกันร่วงกันปืนร่วง
เราจะไม่พูดกันในสนามอีกนะครับ การจับการประเอาปืนไปแล้วก็จะได้
โก็ส่งให้เขา
ตอนนี้
ใช่เราก็ส่งให้พี่พี่ก็รับอย่างนี้ได้เลย
เหลือเวลาอีก10 นาที
แล้วพี่ก็มาจัดท่าทางใหม่
ตามนัดหมายกัน
อะไรเงี้ย
เวลา10 นาทีที่เราคุยกันในห้อง
อันนี้คือลักษณะการส่งปืนที่ถูกต้อง
บริหารปืนไปด้วยอีก10 นาที
ที่สำคัญคือ
เหลือเวลาอีก
ทิศทางของ
3 นาที
ลำกล้องกับยาวนิ้วเข้ากล่องไกอันนี้สำคัญ
ขออนุญาต
ครับ โอเคจ้ะ
คุยกันในเรื่องของการ
ก็ตอนนี้เดี๋ยวใกล้เวลาแล้วครับ ไปเดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์กันแล้วก็เตรียมออกเดินทาง โอเค ก็เตรียมตัวขึ้นรถกันนะ สักพักหนึ่งก็เราก็จะไปที่สนามยิงปืนกันนะครับ นี่ก็เหลือ63ก็เหลือผมกับหัวหน้าโอเล่แล้วครับ เอาวันนี้ไม่เอา Insta 360 X3 ไปแล้วครับ
อ๋อเอาไปครับเอาไปเดี๋ยวจะเอาไปรัดแขนแล้วก็
อ๋อโอเค โอ้โห เดี๋ยวของเราต้องเอาไว้ที่หน้าอกเหมือนกันครับเดี๋ยวลองดูมุมมอง
ถ่ายรูป อืม
GoPro ของเรากับ Insta X3 ของหัวหน้าโอเล่บ้างนะครับ
รู้สึกว่าของผมน่าจะกินขาด
เดี๋ยวมาลองดูกันครับอย่าเพิ่งคุยครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกัน แยกย้ายกันขึ้นรถแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปที่สนามยิงปืนกัน ไปดูกันว่า ถ้ายิงจริงๆจะเป็นยังไงนะครับไป วันนี้เราจะไปกับรถหัวหน้า ภูเขียวนะครับ
เดินด้านหน้าเลยครับครูบัส
โอ้ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากครับหัวหน้าครับ แล้วก็อีกนิดนึงนะครับเราจะถึงสนามยิงปืนครับ วันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากท่านหัวหน้าวิชานนท์นะครับหัวหน้า เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวนะครับเป็นโชเฟอร์ให้นะครับขับรถให้ ก็ เดี๋ยว ถึงสนามก็มาดูกันครับว่าเป็น
บรรจุกระสุนแมกกาซีนที่ท่านนำมาซึ่งมาโชว์นะครับ เมื่อผมสั่งตรวจอาวุธทุกท่านโชว์แล้วขณะนี้พอผมสั่งเก็บปั๊บผมก็จะสั่งแมกกาซีนโชว์ท่านก็มีกี่อันท่านก็ดึงขึ้นมา ใครมีแมกกาซีนปลดแมกกาซีนออกจากตัวปืนนะครับ auto ความบริหาร
ฝึกไดไฟก่อน
นะ
นี้เราจะ
สิ้นเสียงนกหวีด
ทำการฝึกไดไฟก่อน
ปุ๊บผมจะเริ่มกดจับเวลานะครับ เมื่อเสร็จขั้นตอนผมก็จะเป่านกหวีดหวานๆนะครับเสียงนกหวีดเริ่มก็จะนะเอายิงทั้งหมดพร้อม
พร้อม
เพิ่มเติม ยืนยิง5นัดนะผมลืมโทษทียืนยิง5นัดหลังจากนั้นนั่งคุกเข่าสูง
ยิง
ทำการเปลี่ยนแมกกาซีนแล้วยิงต่ออีก5นัดเมื่อยิงจบก็พักปืนลุกขึ้นยืนคอย เดินนะครับผมจะเริ่มเลย
1 2 3 4 5
ยิงจบนั่งคุกเข่าเปลี่ยน magazine ในท่านั่งคุกเข่าสูง แล้วทำการยิงต่อ
1 2 3 4 5
จบลุกขึ้นยืนพับปืนคอย คือการตรวจอาวุธซ้ำมันก็จะมีแต่การ recheck double recheck การตรวจอาวุธถูกต้องไหม
ต้องครับ
นะครับ มันก็เป็นการประหยัดเวลาไปแต่ท่านจะตรวจ ซ้ำบ่อยๆก็ได้เพื่อขั้นตอนไม่ได้แม่นนะครับแต่ถ้าย่นเวลาสมมุติว่าจำนวนคนมันเยอะนะครับเราตรวจอาวุธแล้วเราก็ไปคอยที่จุดต่อไปที่เราจะยิงเนี่ย นะครับเราก็ไปสั่งบรรจุตอนนั้นมันก็ปลอดภัยอยู่แล้วนะครับก็เป็นแนวคิดที่ต้องไปบริหารเวลาเอานะครับเป็นหลักคิด จะเอาละเอียดกว่านี้ก็ได้ ซ้ำสัก3 รอบก็ยังได้แล้วแต่ตัวพวกครูๆเลย นะครับตอนนี้พวกเรา พวกครูเนี่ยลงสนามมาเยอะแล้วนะครับสอนมาเยอะแล้ว บางสิ่งบางอย่างที่ผมได้เคยสัมผัสกับพวกครูหมวกแดงก็ คือ ผ่านครับทุกอย่างนี้เยี่ยมเพียงแต่วิได้ที่ ด้านไกล จบแล้วนะครับ ไม่มีใคร นะครับ ยืนเล็งปืนได้นิ่งนะมันไม่เหมือนพาด ถ้าจะตั้งศูนย์ปืนก็พาดโต๊ะเลยพาดโต๊ะเนี่ยพาดได้ทั้งวันนะมันไม่สายไปไหนนะครับไอ้นั่นพาดทั้งวันแล้วก็ยิงได้ทีนี้อยู่ที่การเดินไกลของเรา ปืนทุกชนิดมันจะมีระยะฟรีมาก่อน ฟรีเสร็จแล้วจะมาเจอกำแพงกำแพงเสร็จเราก็ต้องเพิ่มน้ำหนักค่อยๆเพิ่ม บางท่านอาจจะหลงลืมจะติดพอมาเจอกำแพงปุ๊บบังคับให้มันลั่นปั้ม ถูกไหมกระตุกขยำเหมือนปืนยาวเนี่ยเหมือนกันยิงปรับศูนย์3 นัดนัดสุดท้ายมันจะหมดแล้วไม่ปรับศูนย์รีบ คือรีบบังคับให้มันออกปุ้งเล็งนาน เมื่อยล้ามันพักได้นะครับ อันนี้เอาเวลาที่มาจับเนี่ยที่หมายความว่า
โอเคทีนี้ก็ มาดู
ครับผม
ครูก็
ว่า บริหารเลยครับให้มันดูดีอ่ะนะอย่าให้มันอุยุยะนะครับเวลาเราเข้าไปยิง
จำนวนกระสุนจำนวนจำหน่ายกระสุนนะครับ
ดูระยะทางของ
ก็โอเค
option ที่เรามี
คนละ30 นัดนะครับกระสุน
แต่เวลาเราไปปฏิบัติงานจริงๆเนี่ย เราก็ต้องบริหารเตรียมพร้อมอยู่แล้วแหละ
นี่ทีมงานน้องๆ WCS
เราไม่ต้องมาแนะนำกัน
กับศูนย์สมาร์ทนะครับช่วยกันนะครับ
หลังจากที่เราแยกทางกันไปวันนี้พรุ่งนี้แล้ว ครับนั่นคือ ของท่านแล้วล่ะ
ก็ ครูทั้งหลายครับเตรียมความพร้อม
ครับก็ฝาก ในเรื่องของ การแต่งกายการบริหารอาวุธปืนของท่านช่วงที่ก่อนที่จะเข้าสนาม
ก่อน เดี๋ยวเราก็มาดูกันแล้วกัน ช่วงที่ยิงจริงนะครับ10 ไป 7
Standby
10 ไป 5 10 ไป 5ครับ เดี๋ยวจะมาดูตัวอย่างครูว่าจะยิงให้ดูก่อน
นะครับ
ไปดูกัน
เริ่มต้นเราก็มานะครับ เมื่อพร้อมนะครับเราก็ยิงเป็นแถวนะครับ แนวยิงทั้งหมด ตรวจ นะขั้นตอนจะมาแล้วเหมือนที่เราซ้อมกันทั้งหมด ค้างเลื่อนก่อนครูค้างเลื่อน magazine โชว์ นะครับทุกแม็กที่ท่านมีอยู่นะครับเคลียร์ ก็เก็บอุปกรณ์ นะครับกดสไลด์เล็งไปที่เป้าหมายลั่นไก เก็บปืนใส่ซอง
ต้องกึ่งวิ่งถึงเดิน เพื่อความรวดเร็วใช่ไหมถ้าเดินจะช้า
ครั้งโอเค ว้าว
เข้าหมดเลย
โบลิ่ง
ยิงจบลุกขึ้นยืนพักปืนคอยนะครับออกโบลิ่ง
โอ้ใช้ได้ใช้ได้เอา9 9โชว์กันเลย นี่ของครู9นะครับ
นะครับ
โอ้สุดยอดเลยเนี่ย ความหวังของหมู่บ้าน
ก็คือ
เราเน้นกระสุนเก่าจะได้เป็น
โอเค
สนิม
ผู้ทำการยิงอาจจะไม่ทั่ว
เรามาดู
นี่คือสาเหตุที่ให้
ครูท่านอื่นยิงก่อนนะ
มีครูพี่เลี้ยงประกบในเรื่องของปืน
เดี๋ยวเราจับคู่กับ หัวหน้าภูเขียวนะครับ เดี๋ยวเราดู ครูท่านอื่นยิงก่อนว่าเป็นไงบ้าง
ทีมเราชื่อทีมอะไร
ฮะ ทีมอะไรดีครับ
ม้าเขียว
อ่าฮะ
ม้าเขียว
อ๋อสุดยอดสุดยอด ความคิดที่ดี
ทีมม้าเขียว
สร้างสรรค์ดีมากทีมม้าเขียวนะครับ
เหมือนยี่ห้อยาบ้าเลย
<laughs> โอเคครับ เดี๋ยวรอน้องๆยิง
ที่ลำตัวนะครับ เร็ว
เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนแม็ก โอเคครับเรามาถึงคู่ของเราแล้วกระสุน30 นัดนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค30 นัด โอเคครับผม ใส่กระเป๋ากางเกงไว้ก่อนเลยครับ โอเค ไป เรา เข้าไปยืนคอยที่ระยะ7 เมตร10ดิ10ไป5โอเคครับ เดี๋ยวเราจะดูเป็นพี่เลี้ยงให้หัวหน้าภูเขียวก่อนนะครับ
ไปแต่ไรเคลียร์
เคลียร์
magazine ด้วย
magazine โชว์ อ้าวเคลียร์
ให้รวดเร็วว่องไว เคลียร์เก็บ ละ5 นัดบรรจุ
2 ซอง ซองละ5 นัดบรรจุ
หนึ่งซองกึ่งบรรจุในตัวปืน
หนึ่งซองกึ่งบรรจุในตัวปืน
บรรจุแล้วเก็บปืนไว้
ใส่ซอง
เคลื่อนที่ไปยิงในระยะ5 เมตร หัว30 วิ เรายิงพร้อม
พร้อม
เล็งไหลผมเล็งไหลผมนะเพื่อน เล็งที่ไหลผม
สไลด์ยิง
สไลด์ยิง สวย เยี่ยม สูง เปลี่ยนแมกกาซีน5 นัดแล้ว ปล่อยเลื่อนยิง สวย ทุกเม็ด อ้าวคอยคอย สวยงามครับสวยงาม เยี่ยม
ทั้งหมดตรวจอาวุธ
ตรวจอาวุธ
ตรวจเลย ปลดซอง ยิงสไลด์ลั่นไก
ค้างสไลด์ค้างสไลด์โชว์ เคลียร์
เก็บอุปกรณ์
เก็บอุปกรณ์ โอเค
ตรวจ ช่วยซ้าย ตรวจแล้วยิงเคลื่อนที่ไปที่20 เมตรไป
แนวยิงเคลื่อนที่ที่20 เมตรไปสวยงามเพื่อน
ไปเลย
โอเค นี่ โอเล่ก็เยี่ยมมากเลยครับเข้าหัวทุกเม็ด
คนสุดท้าย
เล็งไรผมนะ
ยิงสไลด์ยิง ต่อเนื่องนะ
เปลี่ยน นัดแล้ว เลื่อน สวย คอย
ซองบรรจุ
ระยะ20 เมตรกึ่งบรรจุ
เก็บปืน20 นัดต่อเนื่องระยะ20 เมตรแล้วยิงพร้อม
พร้อม
สไลด์ยิงเลยเพื่อน สวยเข้ากลางกลาง หลุดโบลิ่ง ไม่เป็นไรได้ หลุด เปลี่ยนแมกกาซีน สวยอยู่ในวงสวย
เจ็ดพักปืนไว้
พักปืนพักปืนโอ้ย
เวลาไปเดินเร็ว
2
ยืนยิง5 คุกเข่าเปลี่ยนซอง
3
อีก5
4 5
เยี่ยม ไอชุดแรกเอาจากตรงนี้ใช่ไหม
กึ่งบรรจุ
บรรจุ
หนึ่งซองบรรจุกึ่งบรรจุเข้าไป เก็บปืน20 นัดต่อเนื่องระยะ20 เมตรดาวยิงพร้อม
พร้อม
ใจเย็น
สไลด์ยิงเลยเพื่อน ไป ยิง
เฮ้ย
ได้
จับถุง
เปลี่ยนเป็นแมกกาซีน โดนสวย
ยิงเสร็จพักปืนไว้
ครับปืน
คุกเข่าสูง5แล้วยิงพร้อม
พร้อม
ไป ไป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 
โอเค
ไปสไลด์ยิง
สไลด์ยิงเลยเพื่อน สวยเข้าอยู่ อีรถโอเคเปลี่ยนแม็กนั่งลงกันนั่งลงนั่งลงเปลี่ยน ยิงเลย
แก้ไข กดซองกดซอง
1 2 หลุด
อย่าเพิ่งปิด
ไม่เป็นไรเอา3
คอย
4โอ้เยี่ยม เยี่ยมโอเคเอาเลี้ยวก็ขึ้นยืนลุกขึ้นยืน ถอยมาโอเค สวยสวย
ไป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  ไปสไลด์ยิง
สวยเข้า โอเคเปลี่ยนนั่งลงกันนั่งลง
ยิง
นั่งลงเปลี่ยน
ยิง แก้ไข กดซองกดซอง
1
อย่าเพิ่งปิด
2
คอยคอยคอย
4 โอเคเอาเลี้ยวก็ขึ้นยืนลุกขึ้นยืน
เดี๋ยวครูผมแก้ไข
ถอยมาโอเค สวยสวย
ครูมาดิครูยาน ลูกแม็กหมดใช่ไหมครูยาน ลูกแม็กค้าง ครูอ๋อให้
บรรจุ
เสร็จเก็บปืน
ผมเล็ง จี้ใช้ศูนย์หน้าจี้
อ๋อเล็งจี้นะโอเค
แต่ศูนย์หลังต่ำหน่อยนึง
เดี๋ยวยิงพร้อม
พร้อม
เคลื่อนที่ไปยิงในระยะ5 เมตร ที่หมายหัวต่อเนื่อง30 วินาที หัว ผู้พร้อม
หมดแล้วครับอันนี้แม็กมีปัญหา
ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร แนวยิง ตรวจอาวุธ
ตรวจอาวุธ
กดซองดึงสไลด์ลั่นไกไปเป้าหมาย
ครับ เคลียร์
เคลียร์
เก็บปืนใส่ซอง แนวยิง เก็บปืนใส่ซองลั่นไกเก็บปืนใส่ซองลั่นไกไม่ได้เก็บปืนใส่ซอง เก็บอุปกรณ์กระสุนไทย
เก็บอุปกรณ์
กระสุนไทยเหลือเอาไปด้วย ทั้งหมดเคลื่อนที่ไประยะ 20 เมตร
20 เมตร
กระสุนไทยที่เหลือ
แม็กที่2ครับ1 2 3 4 5
เตรียมตัว รวดเร็วว่องไว ถ้าได้ยินเสียงนกหวีดหมดเวลาแล้วใครไม่หมด
ไม่มีแม็กที่มีปัญหา
จะไปกดดันเขาขนาดนั้นครู พี่เลี้ยงอย่ากดดันเขาขนาดนั้นค่อยๆแก้ไขรวดเร็วว่องไว ถ้าได้ยินเสียงนกหวีดหมดเวลาแล้วใครไม่หมดก่อน กึ่งบรรจุในตัวปืนหนึ่งซองบรรจุ
หนึ่งซองบรรจุ
กึ่งบรรจุแล้วเก็บปืนกึ่งบรรจุแล้วเก็บปืน
ไปเตรียมพร้อมระยะสุดท้าย
ต่อไปจะเป็นการเคลื่อนที่ยิง จาก 20 ไป 15 ยืน 5 คุกเข่าเปลี่ยนซองอีก 5 30 วิแนวยิงพร้อม
พร้อม
เร็วกว่านี้หน่อยเดินจ่ายตลาด แน่น ตรวจอาวุธ
ตรวจอาวุธ
ปลดซองสไลด์ปืนปล่อยเลื่อนลั่นไกเก็บปืนเข้าซอง ไปที่เป้าหมายนะ เก็บอุปกรณ์
เก็บอุปกรณ์
ปลดเป้า
ปลดเป้า
ไปปลดเป้า
โอ้เย่ หลุดไปหนึ่งไม่ใช่ไม่เกี่ยว1 2 3 4 5หลุดไป5 เม็ด
ไปเลยครับไป
หลุดไป5 เม็ดครับ โอเค ไปเพื่อน
ยังนี่ซื้อคู่อย่างนี่ยังบ่หูจักซื้อเลยคุณจูชื่อครูอะไรนะ ครูอะไรนะ ครูเกต
โอเคครับก็
มาครูเกตมานี่มา
หลุดไป 5เม็ดเด้นี่ ก็น่าจะโอเคนะ
เกตแขวนผ้าอะไรวะติดทุกนัด
ของหัวหน้าโอเล่นี่แม่นกว่าเว้ย
มาติด
หน้าโอเล่นี่แม่นกว่าผมนี่เข้าหัวทุกเม็ด
ฟุก ผมฟุก
ของผมน่ะหลุดไปหัวนี่เม็ดหนึ่งนี่
หลุดไปเม็ดหนึ่งมันตายตั้งแต่นัดแรกแล้ว
นั่นนะเด
สบายเยี่ยม
โอ้โหนี่ปากหวานมากเลย
ตายตั้งแต่นัดแรก
ก็ โอเคครับมาดูคะแนนกันแล้วกันคงไม่ได้หวังที่หนึ่งหรอก หวังอยู่ในมีน อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานโอเคเดี๋ยวพี่เขียนชื่อแป๊บนึง
เมตร หายหัวต่อเนื่อง30 วินาที
หัว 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 อย่าไปกดดันเขาขนาดนั้นครู พี่เลี้ยงอย่ากดดันเขาขนาดนั้นค่อยๆแก้ไข